คุณวันศุกร์นะครับที่อยากจะขึ้นบ้านใหม่ย้ายเข้าคอนโดใหม่หรือเริ่มกิจการอะไรใหม่ๆนะครับวันนี้ผมมีวันดีๆวันเฮงๆนะครับในเดือนธันวาคม 2568 นะครับเพื่อช่วยคุณตัดสินใจนะครับในการย้ายบ้านใหม่ ย้ายเข้าคอนโดใหม่หรือแม้กระทั่งเปิดกิจการใหม่นะครับมีวันอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับมีวันที่ 12 มีวันที่ 18 22 25 26 5 วันนี้นะครับเฮงมากๆเลยนะครับแล้วถามว่าวันไหนนะครับควรจะหลีกเลี่ยงนะครับในการย้ายบ้านใหม่ ย้ายเข้าคอนโดใหม่หรือเปิดกิจการใหม่นะครับก็ต้องบอกนะครับเป็นวันอาทิตย์เนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับวันอาทิตย์อะไรบ้างนะครับวันอาทิตย์ที่ 7 14 21 และวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ4วันนี้นะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเถอะครับถ้าถามว่าสีมงคลในการขึ้นบ้านใหม่นี่คืออะไรนะครับก็ต้องบอกนะครับมีสีเหลืองสีทองและก็สีเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มก็แล้วแต่ครับ สำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่ตอนนี้กำลังอยากจะหานะครับฤกษ์มงคลในการย้ายบ้านเปิดกิจการใหม่ซื้อรถใหม่นะครับหรือฤกษ์มงคลอะไรก็แล้วแต่นะครับทักผมมานะครับผมมีฤกษ์ดีๆมาแนะนำคุณนะครับ ตลอดจนนะครับถ้าตอนนี้มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากมายและไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับทักผมมานะครับผมมีคำตอบดีๆรอคุณอยู่ครับ